ท่านเทพเจ้าแสงไฟ ถ้าท่านเปล่งแสงออกมา และให้ตัวแล ข้าพเจ้าจะยอมทำทุกอย่างตาม top comment 1คอมเมนต์เลย ขอตัว 0.5 Build a Zoo นะครับคือ1 map ที่เด้งมาหน้า feed Facebook ผมเยอะมากๆเลย แล้วก็ใน Shorts หรือว่า TikTok เนี่ยก็มีเด้งมาเยอะพอสมควรเลยด้วย แต่ตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่เคยไปเล่น map นี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปบุก map นี้ไงครับคนดู เพื่อไม่เป็นการรอช้ากดไปเลยครับ Build a Zoo Season 1 Let's go ว้าว เข้ามา นี่คือเหี้ยอะไรอ่ะ โอ้โหอัลปาก้ายักษ์ dinosaur คอยาว และมีมังกรด้วย โอ้โห มีแต่สัตว์ประหลาดทั้งนั้นเลย แล้วนี่คืออะไรครับเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย มันวิ่งเร็วขึ้น โอ๊ย นี่คือคาปิบาร่าอะไรครับเนี่ย โอ้ sell เพชร nothing for sale sale ไม่เอาไม่เอาไม่เอากลัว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  ตอนนี้คือผมยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ map นี้เลยนะ เดี๋ยวลองวิ่งไปที่บ้านคนอื่นดูไหม บ้านหลังนี้ของคุณเกียวโว43ตึ๊ดตึ๊ดโอ้โหบ้านเขาทำไมสัตว์เยอะอย่างนี้อ่ะโอ้โห มีอะไรวิบวับเต็มไปหมดเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ steal coin อ๋อ คือแบบนี้มันขโมยไม่ได้ มันขโมยตังค์ได้อย่างเดียวอ๋อ get feel แล้ว get feel แล้วคนดู คือในแบบนี้เนี่ยก็เหมือนกับเราเลี้ยงสัตว์นะครับ เพื่อเอาตังค์อะไรแบบนี้อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้ว ส่วนนี้เป็นผักผลไม้ ไม่ค่อยคุ้นเลย <laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นผักผลไม้ที่เอาไว้ให้สัตว์กินป่ะ แล้วก็มีแบบ status นู่น status นี่เนาะ โอเค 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 แล้วซื้อเป็น Robux ฮะ 1,600 Robux นี่ map เหี้ยเลยเนี่ย
ส้นตีนไอ้สัตว์
เราลองขโมยตังค์เขามาสักตัวหนึ่งไหม แต่เราไม่รู้เลยครับว่าสัตว์ตัวไหนมัน rare บ้างมันดีบ้าง เพราะตอนนี้คือมันบอกไม่ได้เลยอะไอสัตว์ตัวใหญ่ข้างหน้าเนี่ยมันขโมยไม่ได้ อุ้ย แต่นี่เซเบรัสตัวใหญ่สุดเลยนะ ลองดูไหม ผมอยากรู้ว่าเซเบรัสเนี่ยมันได้เท่าไหร่ ขโมยตังค์จ่าย9 Robux ครับ ลองดูนะฮะ ปั๊บ ได้มา400,000 coin โอ้โห ก็ถือว่ารวยแล้ว ถือว่ารวยเลย ตั้งตัวได้เลยนะครับ400,000 coin มาเลยฮะ เพื่อไม่เป็นการรอช้าก่อนอื่นเราอาจจะต้องหยิบไข่ก่อนนะครับ มาหยิบไข่เสร็จปุ๊บ เราต้องมาวางตรงนี้ เพื่อทำการฟักไข่อ่าฮะ โอเค แล้วก็ต้องมาหยิบไข่ต่อ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าไข่ที่ดีที่สุดก็น่าจะต้องเป็นไข่ที่ราคาดีสุดนะ มันน่าจะเป็นไข่อะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวรอมันฟักออกมาหน่อยแล้วกัน <gasps> อะไรมีวิบวับวิบวับอะไรด้วย ติดสถานะ diamond งั้นเหรอ เอามาหน่อยละกัน ของมันต้องมีนะไข่เราฟักแล้วครับคุณดูโอเค hatch เลยครับตุ้ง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  โอ้ น้องหมาลุยได้เงินวีละ42 บาทอ๋อ ตู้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 ตัวนี้ล่ะ ออกมาเป็น น้องม้าแคระ ได้เงิน46 บาทโอ้อันนี้ดีกว่าม้าลายครับ อันนี้ไข่น่าจะกากกว่าหรือเปล่าแล้วนี่อะไรครับเนี่ย limit sale 1,100 กลายเป็น200เฮ้ยมันขายตรงไหนเอฟว่าคนดูอย่าไปเสียเงินกับโปรโมชั่นที่มันไม่มีอยู่จริงโปรโมชั่นคือสิ่งที่เขาคิดมาแล้วว่ายังไงเขาก็ได้กำไรเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลตัวเองให้เป็นนะครับ <laughs> ไอ้ควายคนดูการตลาดมันชนะผมว่าผมขอโทษ อุ้ยแล้วตัวนี้เราได้แกะมาครับแกะได้25 บาทเองน้อยจังอะ แล้วก็ได้ม้าแคะมาอีกตัวหนึ่งเฮ้ยแต่ทำไมม้าแคะราคาไม่เท่ากันอะตัวนี้ได้42ตัวนี้ได้38แสดงว่ามันจะต้อง อยู่ที่ขนาดตัวด้วยหรือเปล่าครับเนี่ยโอเคถือว่าพอ get ได้โอ้โห hatch ในอีก1 ชั่วโมง hatch ในอีก35 นาที skip เลยได้ไหม199 Robux เฮ้ยเดี๋ยวมีไข่ไฟฟ้ามีไข่ไฟฟ้า เอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อนและเอฟมันตาคมไงไอเอฟมันตาเร็ววางไปก่อนเลยไข่ไฟฟ้าเหมือนเพิ่งกลับไปเล่น Grow a Garden อะที่เราต้องวิ่งทำอะไรให้ทันอะ โอ้โห200 Robux เราจะ skip เลยเหรอเอฟเอางั้นเลยเหรอแต่ มาเล่นออกคลิปอะเราจะอ่อนแอไม่ได้นะ ไปเลยฮะปุ๊บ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  โอ้โอ อุ้ยได้น้องแรดนะโอ้3,000 ต่อวินาทีแสดงว่าอันนี้ก็น่าจะดีบักเอก หัวใจ Robux ไม่หยุดเลยกู โอเค รอบนี้ได้มาเป็นโอ้โห ferret ครับ ใช่ไหมมันคือตัว ferret ปะได้200กูแต่แรดได้ 3,000 เลยนะคุณดู มันเวอร์มากเลยครับคุณดูแล้วด้านหลังมันคืออะไรอะครับ 5,000 ดอลลาร์ to unlock เรามีนี่อุ๊ย อะไรอะ ตกปลาเหรอ ฮะ นี่คืออะไรอะ โอ้ อุ๊ย ฮะ ตกปลาได้ไข่ <laughs> ไอ้เชี่ยโคตรหลอนเลยสัตว์อันนี้มีเครื่องอะไรครับเนี่ย200 ดอลลาร์อ๋อไม่ใช่เครื่องมันเป็นหัวเบ็ดโอเคอะรออีกสักรอบหนึ่ง รออีกสักรอบหนึ่งครับ ปั๊บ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 โอ้โหไข่เดิมเลยครับอ่ะลองวางดูครับอุ้ยโอ้โตเร็วมากโตเร็วมาก ปั๊บ อ๋อเป็นสัตว์ทะเลด้วย อ๋อคือเราเลี้ยงสัตว์ทะเลตรงนี้ได้ อันนี้เป็นปลาน่าจะเป็นปลาปลากระเป้าป่ะไอ้เหี้ยตกปลาชอบเลยสนุกมากเลยตอนเนี้ย <laughs> ติดใจจาก map ตกปลามาคนดู มาตรงนี้ก็ยังเจอ map ตกปลาอีกเหลือจะเชื่อจริงๆอ่ะโอเคดูซิได้ปลาอะไรใหม่ไหม โอ้ ได้น้องตัวใหม่ครับอันนี้เนี่ยเป็นปลาสิงโตนะถ้าผมจำชื่อไม่ผิดและนี่ครับตรงนี้เป็นจุดขายเหยื่อนะคนดูก็ไม่ใช่เหยื่อสิเป็นเบ็ดนะครับบวก lucky ถ้าเป็นบวก10 lucky เนี่ยก็จะอยู่ที่โอ้โหจ่ายเป็น Robux 799 Robux เลยเหรอแต่ไหนๆมาแล้วมันไม่ลองมันก็ไม่ได้ไหม ไปเลยครับ IF สายบู๊อยู่แล้วและ big fish นี่คืออะไรครับ โอ้ คืออะไรครับอ๋อมันคือเป็นบ่อใหญ่ที่เลี้ยงปลาให้ตัวใหญ่ขึ้นหรือได้เงินเยอะขึ้นหรือเปล่าโอ้โหอันนี้ต้องศึกษาอีกเยอะเลยครับอันนี้ผมบอกคนดูเลยว่าผมก็มาครั้งแรกเหมือนกับทุกๆคนเลยครับตอนนี้นะครับเขาบอกว่าให้เราซื้อผลไม้นะครับเพื่อที่ว่าจะเอาไปให้ สัตว์ในบ้านกินนะครับเพราะฉะนั้นก็ซื้อไว้ก่อนเยอะๆเลยนะคนดูเขาให้เราวิ่งมา กดทำอะไรเอ่ยเก็บตังค์เหรอฮะหรือให้อาหารปลา อีทเข้าไปโอ้ นี่ไงครับถ้าเราให้อาหารปลาเลเวลมันจะขึ้นนี่มันแบบเลี้ยงสัตว์สนุกสนุกเลยนะเนี่ยปึ๊บ ตัวใหญ่ขึ้นด้วย recall มาครับโอเค Put a big pet first โอเคคือถ้าเกิดเป็นสัตว์ยักษ์เนี่ยเราสามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้ครับแล้วก็เราให้อาหารเขานะครับก็จะ level up ไปนะครับผมแล้วตัวก็จะใหญ่ขึ้นด้วยซึ่งตัวใหญ่เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะมีผลกับแบบ อะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ว่าตังค์มันยังไม่ขึ้นนะแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้เอาน้องออกไปใส่แบบปกติเลยนะคุณดู เดี๋ยวรอรอบนี้ดูก่อนอ่ะ เราลองเอาน้องออกมาครับแล้วก็ลองเอาน้องไปใส่ในที่ปกติดูครับมันจะเป็นยังไง ใส่ไม่ได้ครับ แล้วถ้าเกิดเราไปใส่ตรง home ข้างหน้าได้ปะอ๋อนี่ไง big pet ตรงนี้ อ๋อ big pet ตรงนี้คือจะเป็น ของสัตว์บกแต่ตรงนู้นจะเป็นของสัตว์น้ำอ๋อ เราค่อยๆศึกษาไปนะเป็นการมาเล่นครั้งแรกที่ผมบอกเลยว่าผมก็ยังแบบรู้อะไรน้อยนะคอมเมนต์สอนก็ได้นะคนดู Go Boost New Lock ฟึบ โอ้ ถ้า Uncommon Unlock 5,000 ดอลอุ๊ยสบาย 200,000 ดอลอุ๊ยสบายตอนนี้เหลืออีกล้านดอลครับไปได้ไหมยังไปได้อยู่ครับโอ้โห แล้วตอนนี้ครับเราได้อัปเกรดนะครับที่ปล่อยไข่เราโอ้โห2 ล้านทำยังไงดีล่ะครับตอนนี้เราอาจจะต้อง ไปฉกตังค์จากคนอื่นแล้วมั้งเนี่ยอุ้ย3 ล้าน ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว เอ้าทัน อันนี้ทันอันนี้ทันโอ้โหแม่งมีอะไรให้ทำเยอะมากเลยคนดูมีอะไรให้ทำเยอะมากครับตอนนี้ผมแบบวิ่งแบบระวิงเลยอะ ไข่แปลกๆมาเยอะมากครับตอนนี้ โอเคเราวางหมดเลยครับอ่ะตอนนี้มีไข่รอให้เปิดอยู่2ฟองต้องเปิดก่อนนะคนดูเพื่อที่จะเพิ่มตังค์นะครับแต่เดี๋ยวก่อนตอนนี้ผมรู้สึกว่าเราก็เปิดมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่ามันยังมีอะไรที่ ได้ลุ้นกาชาอีกว่ะผมว่ามันต้องมีอีก season pass ก็มีด้วยโอ้โห390 Robux ครับได้ทั้งไข่ได้ทั้งเบ็ดสูงสุดได้เป็นอะไรครับเนี่ย ได้เป็นอะไรครับสูงสุดวู้ กูเอาเลย กูเอาเลย unlock all จ่ายเท่าไหร่อ่ะ คิดว่าผมจะจ่ายคุณเหรอครับ เอาไปกลับและคุณต้องจ่ายอีก399เพื่อปลดอันล่างด้วยอีเหี้ยแล้วมาครับสัตว์ใหญ่ โอ้โหเซเบรัส ได้นาทีเท่าไหร่ครับ นาทีละ30,000เซเบรัสให้ตังค์เยอะมากคุณดูแป๊บเดียวล้านล้านแล้วว่ะโคตรเวอร์เลย อุ้ย unlock เอา unlock ดิ unlock ดิได้ที่วางสัตว์เพิ่มอ่ะไม่ unlock ได้ไงอ่ะ ไปดีครับ ไปดีครับโอเคด้านหลังนี้ก็ โอ้จ่ายเงินเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราโชคดีครับคุณดูเพราะว่าเจ้าเซเบรัสที่เราใช้เงิน <laughs> แก้ไขปัญหามาเนี่ยมันให้ตังเราเยอะจริงๆนะครับอันนี้ถือว่าสวยงามสวยงาม อุ๊ย golden ว่ะแต่มันไข่ 7,500 แต่เอามาก่อนละกันอือหือ ปาบอุ๊ย octopus egg อะไรอะ only non clean อ๋อมันต้องไปวางในน้ำครับคุณดูโอเค octopus egg ครับวางไปครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาสินค้าเกี่ยวกับ Roblox หรือเว็บเติมเงินดีๆ เป็นกันเองต้องนี่เลย บอยพาสเทลสโตร์ร้านจำหน่ายสินค้าและบริการ Roblox แบบครบวงจร บอกเลยว่าร้านนี้มีทุกอย่างตั้งแต่สินค้ายันไปถึงบริการใน map ดังๆของ Roblox เลย ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Grow a Garden Steal a Brainrot 99 คืน Fish It หรือแม้แต่ Build a Zoo ก็มีเช่นกัน แถมยังมีเกมอื่นๆอีกด้วยนะ และที่สำคัญที่สุด ร้านนี้มีแม้กระทั่งบริการเติม Robux และ game pass ที่บริการรวดเร็วทันใจที่สุดอีกด้วย โอ้โห ดีขนาดนี้ต้องมาใช้บริการแล้วกับ บอยพาสเทลสโตร์ร้านเติม Robux ที่คุณวางใจ บริการคุ้มค่าปลอดภัย และรวดเร็วครับ
ลิงก์จะอยู่ข้างใต้ด้านล่างคลิปนะจ๊ะ จงออกมาอาโวโรดิเคโดอีบาซับปาโก ฉลาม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  ตัวเฮียอะไรอ่ะมึงคือตัวอะไรโอ้โหมึงคือตัวอะไรวะเนี่ยโอ้แต่ให้ตั้ง30,000ก็โอเคอยู่อะแต่มึงคือตัวอะไรเนี่ย <laughs> มันมีอะไรอีกหรือเปล่า ฮะให้เราแบบได้ส่งได้ซื้ออะไรแบบเนี้ย shop มาดิ สุ่มแบบ Grow Garden 10 แพ็คเพื่อลุ้น 3% กับ 0.5% มันไม่อุดหนุนมันก็คงจะไม่ได้ปะ และเอฟอะ ขอสัก2แพ็คแล้วกันขอให้ดวงมันดีพอ อันนี้ฟักเท่าไหร่ครับโอ้อันนี้ฟักเร็วอ๋อมันเป็นไข่กาชาไข่กาชามันฟักเร็วคุณดูโอเคโอเค สิ่งที่เราควรจะได้ในคลิปนี้มันจะต้องเป็น 0.5% หรือปลาหมึก 3% เท่านั้นถ้าคุณผู้ชมคิดว่าผมได้กดไลค์ถ้าคิดว่าไม่ได้กดแชร์และตัวแรกออกมาเป็น โอ้โห 34% โคตรกากเลยอีเหี้ย โอ้แต่มันได้ตั้ง500ต่อวิก็ถือว่าไม่ธรรมดานะอุ้ย โอ้ไม่ต่างกันเลยปลาทูน่าหางเหลืองแม่ง ขอดีๆหน่อย ฮึบ 8% ครับได้วินาทีละ 4,000 ดอลลาร์ครับคนดูโอ้โหเอาแล้ววะเอาแล้ววะตัวไม่ซ้ำเลยคนดูตอนนี้ตัวไม่ซ้ำ มึงเอาไงกับกูวะ จงมา
Headshot. Chain headshot.
ไอ้ควายมึงจะใจร้ายกับกูเกินไปเปล่ากูถามจริงเหอะ มา รอสักครู่ครับประมาณสัก30วิน่าจะได้เปิดกันแล้วครับส่วนนี้น่าจะต้องรอกันยาวๆเลยต้องดูผมว่าน่าจะจ่ายเพื่อ skip ไม่ไหวจริงๆแต่ผมก็อยากรู้นะครับว่าไข่แต่ละไข่เนี่ยมันมีอะไรที่แบบสัตว์น่าสนใจบ้างผมจะ skip เป็น อย่างละฟองไปแล้วกันนะครับ ปั๊บ15 นาที15 ชั่วโมง โอ้โหกอริลล่าครับกอริลล่า rainbow ได้ 40,000 ผมว่าเราควรจะ skip ไข่ที่มันแบบจำนวนชั่วโมงเยอะๆเว้ย15 ชั่วโมงเนี่ยได้อันนี้ก็ได้ อ่ะผมขอลองอีก2ฟองฟองอื่นผมอาจจะต้องรอไม่ได้จริงๆผมรู้สึกผมเปลือง Robux เกินไปแล้วขอดีๆได้ไหม แรด 14,000 กลับมาฟองเดิมดีกว่า <laughs> เอาหน่อยน้อง อย่าทำให้พี่ผิดหวัง พี่ให้น้องได้สุดหัวใจอ่ะน้องให้พี่ได้ไหม มึงเป็นอะไรกับกอริลล่าวะ เดี๋ยวกูให้อีก2ฟอง อีก2ฟองพอละพอละตังกูพอละ โอ้โห3กอริลล่าถ้ามึงมาขนาดนี้มึงไม่เอาเป็น4กอริลล่าไปเลย ไอ้ควาย เหลือสัตว์ตัวอื่น ทีละ2ขอแลขอแลแล ทูน่าหางเหลือง โอ้ ตัวนี้มันก็ดีอ่ะแต่ยังขาดตัวอื่นอยู่อ่ะ พระเจ้ามีจริงอ่ะได้ไหมอ่ะโอ้โหตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่ โอ้โหที่เหลือเก่าหมดเลย ตัวใหม่แต่ก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยครับกูจะอ้วกเลยว่าคนดู ได้ทุกตัวยกเว้น 1% 3% แล้วก็ 0.5% ขอร้อง นี่คือคำขอสุดท้ายของ F Pongpitak เอฟไม่เคยขออะไรมากกว่านี้แล้ว จงออกมา 0.5% เอางี้ คุยกันแบบตรงๆ ไม่ต้องอ้อมค้อมเลย ถ้ากูซื้อ10แพ็คเนี่ยให้กูได้ไหม นี่คือคำขอเดียวเลย คือปลาทูน่าเนี่ยแดกจนเบื่อแล้วอยากกินปลาหมึกอ่ะ เธอมา 26,000 Robux หมดภายในวันเดียว <laughs> มันจุกมากเลยคุณดู ผมจะเปิดรวดเดียวเลยถ้ามันมามันมาเองคนเราอะดวงอะมันไม่จำเป็นต้องไปลุ้นทีละอันเว้ย ท่านเทพเจ้าแสงไฟ ถ้าท่านเปล่งแสงออกมา และให้ตัวแลข้าพเจ้าจะยอมทำทุกอย่างตาม top comment 1คอมเมนต์เลย ขอตัว 0.5
ทำไปทำเหี้ยอะไร
อย่างน้อยที่สุด กูก็มีปลายักษ์ นะปลายักษ์ที่แบบโอ้เดี๋ยวก่อนนะปลาพอมันอัปเกรดเลเวลไปเรื่อยๆมันจะเปลี่ยนรูปร่างด้วยหรอแล้วตัวใหญ่ขึ้นด้วยหรออย่าบอกนะเปลี่ยนร่างอีกอะ ปั๊บ ถ้าอย่างนั้น สัตว์ที่อยู่ข้างหน้านี่ล่ะ ปึ๊บอุ๊ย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 แปลงร่างไม่หยุดเลย อุ๊ย โอ้โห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  มาเรื่อยๆเลยครับตอนนี้โอ้โหอาหารชิ้นนี้มันน่าจะเป็นอาหารที่ไอ้ 1,700 Robux ปะที่เราซื้อตอนแรกอะใช่ไหมน่าจะเป็นของที่แพงที่สุดโอ้ใช่ครับโอ้ไม่ของแพงสุดคือนี้ 1,600 ครับเฮ้ยแต่เราเหมือนเราจะมีนะ เราเหมือนเราจะมีนะคนดูโอ้เรามีจริงด้วยมี3อันต้องลองแล้วปะมันมาขนาดนี้ก็ต้องลองแล้วป่ะคุณดูสิ่งที่ผมตื่นเต้นตอนแรกอะจากสัตว์ที่อยู่บนสวนเราออกจากไข่ใช่ป่ะตอนนี้กูมาตื่นเต้นแล้วว่าตัวถัดไปของไอสัตว์พวกนี้มันจะเป็นตัวอะไรอะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ก็ดู มันกลายเป็นไดโนเสาร์ไปแล้วแล้วให้มีละ5,000โคตรน้อยเลยอีเหี้ยแล้วกูยัดต่อกูอยากรู้มันจะไปได้สุดแค่ไหนไปถัดจากไดโนเสาร์เป็นหรือว่าสุดแล้ว โอ้น่าจะไม่เปลี่ยนแล้วครับถ้าอย่างนี้น่าจะไม่เปลี่ยนแล้วคนดูอ่ะและนี่นะครับก็คือทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับผมสำหรับ Build a Zoo มาวันแรกบ้านเราเต็มเลยฮะ <laughs> แต่เราเสีย Robux ไปเป็นหมื่นเลยนะ ซึ่งกูไปซื้อนอกเนี่ยแม่งถูกกว่าเยอะเลยแต่ทำไมกูก็ไม่รู้ <laughs> ถ้าเกิดสมมติมีรอบหน้าผมบอกเลยว่าผมจะจัดสวนผมให้แบบมีสัตว์ครบเลยแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้มันแบบสวยงามอ่ะคนดูจะต้องทึ่งกับสิ่งที่ผมจะทำต่อจากนี้แน่นอนนะครับรอติดตามได้เลยนะครับผมอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนแต่เพียงนี้ สวัสดีครับ